ทัวร์ขอพรหลวงปู่ศิลา ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองวันหนึ่งคืน นำโดยอาจารย์ทศพลจังพนิชกุล และด็อกเตอร์เจนศักดิ์ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกา พบกันที่พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ซอยลาดพร้าว สามสิบเอ็ด กรุงเทพ กรุณาตรงเวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาที ออกเดินทางไปยังจังหวัดมหาสารคาม เพื่อกราบพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย อาหารเช้า ศูนย์อาหารครัวบ้านสวนสระบุรี แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทานอาหารเช้าที่ศูนย์อาหารครัวบ้านสวนตามอัธยาศัย ให้เวลา สี่สิบ นาที รับประทานอาหารกลางวัน เวลา สิบสองนาฬิกา รับประทานอาหารกลางวันร้านไก่ย่างแม่ผ่องศรี อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น สักการะพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย สิบห้านาฬิกา กราบพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็น อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม พระเกจิชื่อดังเจ้าของฉายา เทพเจ้าผู้พลิกชะตาแห่งเมืองมหาสารคาม สักการะพระอาจารย์ต้อม สิบเจ็ดนาฬิกา กราบสักการะพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด พระเกจิชื่อดังแห่งยุค ที่มีผู้เคารพศรัทธามากมาย ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ รับประทานอาหารเย็น ร้านลาบเป็ดยโสธร อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด สิบแปดนาฬิกา อาหารเย็นร้านลาบเป็ดยโสธร อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด ร้านนี้อร่อย มาร้อยเอ็ดทีไร จะทานร้านนี้แทบทุกครั้ง ขายเฉพาะช่วงเย็นเท่านั้น เมนูดังคือลาบเป็ด ทานเสร็จเข้าที่พัก พักที่โรงแรมฟาริสา โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด ห้า หก สาม สอง ศูนย์ สี่ สี่ ยี่สิบนาฬิกา ถึงที่พักโรงแรมฟาริสา โรงแรมที่อยู่ห่างจากธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาเพียง สิบสี่ กิโลเมตร พักผ่อนตามอัธยาศัย วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กราบขอพรหลวงปู่ศิลาสิริจันโท เจ็ดนาฬิกา ทานอาหารเช้าในห้องพักที่โรงแรม เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ออกเดินทางไปที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท แปดนาฬิกา รอกราบสักการะหลวงปู่ศิลาสิริจันโท สักการะพระราชศีลโสพล หลวงปู่หนูอินกิติสาโร สิบนาฬิกาสามสิบนาที นำคณะกราบสักการะ พระราชศีลโสพล หลวงปู่หนูอินกิติสาโร วัดป่าพุทธมงคล อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันท่านอายุ แปดสิบเก้า ปี มีลูกศิษย์มากมาย ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ท่านเป็นพระเกจิที่มีเมตตาบารมีสูง เป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร รับประทานอาหารกลางวัน สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที รับประทานอาหารกลางวันที่ร้านตำกระเทย อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด เสร็จแล้วเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร แวะรับประทานอาหารเย็น และซื้อของฝากตามอัธยาศัย ทัวร์ขอพรหลวงปู่ศิลา ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองวันหนึ่งคืน นำโดยอาจารย์ทศพลจังพานิชกุล และดอกเตอร์เจนศักดิ์ สนใจเดินทางจองด่วน รับเพียง สิบแปด ท่านเท่านั้น อาจารย์ทศพลโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ สอง เก้า หก สี่ หก ดอกเตอร์เจนศักดิ์ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า เก้า สอง เก้า ห้า แปด ค่าทัวร์ท่านละ สามพันเก้าร้อย บาท รายได้ส่วนหนึ่ง ถวายพระที่ไปกราบทุกรูป ชำระเงินเต็มในวันจอง